อ่ะเอาเรื่องอะไร
อืม
เส้นเขตแดน
อืม
เอ็ม โอ ยู ถามว่า เอ็ม โอ ยู ทำให้เสียดินแดนตรงไหน
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ ถามว่า เอ็ม โอ ยู ทำให้เสียดินแดนตรงไหน เอ็ม โอ ยู เนี่ยอยู่หน้าผมเพราะเป็นหนังสือที่ผมพิมพ์พิมพ์ออกแจกมาหลายรอบด้วย
ครับ
นะครับ เอ็ม โอ ยู ปีสี่สามเนี่ยเปิดแล้วก็ มันก็ไม่เห็นอะไร
อืม
สมมุติถามแบบเล่นๆอาจารย์สุขุมพันธ์กับคณะที่ทำ ไม่มีความรู้เลยเหรอ
อืม
ถูกไหม
อืม
ผมว่าไม่จริงนะ ผมว่าคณะที่ทำอาจจะด้วยเงื่อนไขในขณะนั้นเนี่ย ผมพอรับรู้อยู่ ผมว่าไม่ใช่ เปิดดูเลยนะครับถามว่าข้อไหนที่คือความเสียเปรียบ ไม่มีเลยนะ
อืม
สอง มีข้อไหนที่พูดเรื่องเส้นเขตแดน ก็ไม่มีอีก แต่พูดอะไรครับพูดปัญหาว่าถ้าทะเลาะกันจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์
อ่า
อืม
อันนี้สำคัญ
ผมก็พูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
อืม
โอเค
อืม
ผมก็ถึงบอกว่า มันไม่ได้เกินกว่านั้นเป็นแต่เพียงไอ้สิ่งที่ถูกกำหนดให้เป็นเกณฑ์เนี่ย ใจมันไม่รับ
โอ้
อ่ะ ผมถามคุณเบิร์ตชุนอก
ครับ
เราเนี่ย โดยเงื่อนไขในการสร้างรัฐสยามเนี่ย มีสนธิสัญญากับฝรั่งเศสสามฉบับ
อืม
ยกอังกฤษออกไปก่อนนะครับ
ครับ
ทุกคนตอบได้หนึ่งแปดเก้าสาม หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ในสามฉบับเนี่ย มันแนบท้ายด้วยแผนที่ปักปัน
อืม
และในแผนที่ปักปันเนี่ยมันแนบด้วยเอกสารปักปัน โอ้ละเอียดมากนะ แต่ว่าอ่านตัวสนธิสัญญา ไม่พอ ต้องเปิดแผนที่เปิดแผนที่ก็ไม่พออีก ต้องดูบันทึก
อืม
หรือตัวเอกสารแนบท้ายอีก นี่คือตัวอย่าง
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ แปลว่าวันนี้เนี่ยผมถึง เสนอกับสังคมว่าเชื่อเถอะ ไม่ต้องเชื่อผมแต่อย่างน้อยผมเชื่อว่า ทั้งอาจารย์สุขุมพันธ์อาจารย์สุรเกียรติที่ไปทำสี่สี่ สองคนไม่ใช่คนไม่มีความรู้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมไม่ได้มาดีเฟนต์เพื่อนอาจารย์สองท่านนะนะแต่ผมพูดอย่าง ผมว่าสองท่านไม่ใช่คนขายชาติ
อ่า
อืมอืมอืม
อืม
เอาพูดกันตรง
อ่า
ผมเนี่ยถูกข้อหาขายชาติตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถูกข้อหาขายชาติตั้งแต่เป็นผู้นำนักศึกษาแล้วมั้ง
ครับอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าสองท่านไม่ใช่อย่างที่ถูกกล่าวหา
อ่า
สองสองท่านไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้เรื่องการต่างประเทศ
อ่า
สามสองท่านไม่ได้ทำโดยพลการ
อ่า
โดยไม่มีความรู้ของเจ้าที่ฝ่ายเทคนิค
ครับ
คือใครครับคือกรมแผนที่
อืม
นะครับกรมสนธิสัญญาของกต
ครับ
ของกระทรวงต่างประเทศหรือในกรณีของอาจารย์สุรเกียรติคือกรมอุทกศาสตร์ของกองทัพเรือ
อืมอันนี้ก็สำคัญอืม
สำคัญ นะครับแปลว่าทั้งหมดเนี้ย มันไม่มีอะไรทำโดยพลการเลย แปลว่าไม่ว่าฝ่ายการเมืองจะคนอาจจะโต้แย้งว่าก็ฝ่ายการเมืองทำฝ่ายการเมืองต้องซ่อน ผมถามว่าเอาเปิดเนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ยสองท่านก็คงมี ทั้งสี่สาม สี่สี่เนี่ย เปิดดูสิครับ ข้อไหนที่บอกว่าไทยเสียดินแดน
อืม
ถูกไหม ใช่ไหมฮะแต่ สี่สาม สี่สี่ให้หลักประกันอะไรครับให้หลักประกันว่าถ้ามีข้อพิพาท
อ่าจะใช้อะไรคุย
สองฝ่ายจะมีกรอบ สองเรื่องใหญ่มากที่คนอาจจะไม่รู้สึกเวลานักวิชาการอย่างพวกผมพูด มันมีนัยยะบังคับทั้งเราและกัมพูชาให้ยอมรับกติกาและกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ คนอาจจะบอกว่าผมพูดประเด็นนี้หลายทีแต่ผมรู้สึกว่า ไม่มีใครรับประเด็นเท่าไหร่ รับเยอะมีคนรับเรื่องกรอบๆในถั่วไปพูดเยอะ นะครับแต่เงื่อนไขที่พอมีแล้วสองฝ่ายต้อง อยู่ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศอยู่ในกรอบของกติการะหว่างประเทศ ผมว่านี่ต่างหาก ที่เราก็ได้หรือถ้าคิด ฝั่งโน้นก็อยู่ในกรอบนี้แหละเอาถามแล้วเสียอะไร ถ้าบอกว่าเสียเนี่ยบอกได้อย่างเดียวนะครับ จะบอกหรือว่าถ้าอย่างนั้นไทยจะไม่รับกติการะหว่างประเทศ
อืม
ผมบอกใครพูดคำนี้ผมจะตบปากนะ
โอ้โห โอ้
ใช่ไหมในฐานะอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่า
ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยคุณพูดในเวทีระหว่างประเทศว่า เราจะเป็นรัฐที่ไม่รับกติกาและกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย
เรียบร้อยอืม
ผมบอกอ่า
เรียบร้อยเสร็จเสร็จเลย
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดถาม สี่สี่เนี่ยมีปัญหาอย่างเดียวของอาจารย์สุรเกียรติมันมีภาษาทางเทคนิคที่สำคัญ ว่าจริงๆก็เคยเขียนบทความให้ มติชนสุดสัปดาห์ ปัญหาพวกเรื่องคำว่าเขตไหล่ทวีปอะไรพวกเนี้ย
นะ อ่า
อ่า
พื้นที่ทับซ้อน ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ได้บอกว่าไทยเสียดินแดนนะหรือไม่ได้บอกว่าพื้นที่อาณาเขตตรงนั้นเนี่ย เราเสีย
ครับ
มันเท่ากับบอกอะไรครับบอกว่ามันค้ำประกันสิทธิของเราต่างหาก
อืม
อืม
ทำไมเราไม่คิดมุมกลับล่ะ
อืม
ว่าเอกสารสองฉบับนี้ค้ำประกันอะไรที่ใหญ่ที่สุดครับ
อืม
ค้ำประกันสิทธิของเราทั้งใน กรณีเขตแดนทางบกและเขตแดนทางทะเล
และเขตแดนทางทะเล อืม
สองถ้าสมมุติลงเรื่องใหญ่ที่สุด ใช่ไหมครับ สองท่านรู้สึกกับผมไหม
ครับ
ปัญหาเขตแดนเป็นปัญหาทางเทคนิค
ใช่
ผมใช้คำนี้เพราะ งานเขตแดนใหญ่ที่สุดอยู่กับคณะกรรมการของท่านทูตประสาทคือ เจ บี ซี
ครับ
แปลว่าเวลามันพูดทางเทคนิคเนี่ย มันมีภาษาวงเล็บไว้นะในทางวิชาการ ห้ามมั่ว
อืม
อืมต้องมีเอกสารมีหลักฐาน
ห้ามมั่ว ต้องมีเอกสารมีหลักฐาน
อืม
เช่น เราเห็นการประชุมท่านทูตภาษา เจ บี ซี ที่จันทบุรี วันนี้ไม่มีใครพูดแล้วนะ นะครับทราบว่ามติชนเราเนี่ยไปช่วยท่านทูตด้วยอันนี้ผมให้เครดิตเลยนะ
อืม
นะนักข่าวพวกเราเนี่ยไปช่วย ทำเอกสารทำอะไร ที่ เจ บี ซี จันทบุรีเนี่ย ตกลงกันว่าที่หนองจานหนองยาแก้ว สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด หลักตรงเนี้ย มันมีปัญหา ถ้ามีปัญหาเนี่ยเราจะทำหลักหมุดชั่วคราวแล้วเนี่ยหลักหมุดชั่วคราวที่เราทำเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมที่วันนี้ทันสมัยที่สุดแล้วล่ะ
เป็นวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับอืม
ยิงลงมาคือเรดาร์
อืม
ใช่ไหมครับแล้วพอยิงแล้วถ้ามันมีความชัดเจน ก็ขยับไอ้หลักหมุดชั่วคราวไปตามความชัดเจนของ แนวที่เป็นจริง เอาสองท่านหรือท่านผู้ชมที่อยู่กับเรา เอาตกลงไทยเสียดินแดนตรงไหนอะ
อืม
ใช่ไหมครับไทยเสียดินแดนตรงไหน
อืม
ใช่ไหมครับ เอาเดี๋ยวผมเห็นท่านทูตประสาทถูกด่าสาเสียเทเสีย ต้องใช้คำนี้นะ คือต้องแฟร์กับคนทำงานเทคนิคเพราะคณะทำงานเทคนิค
ห้ามมั่ว
ไม่ได้มีท่านทูตประสาทจะไปทำอย่างที่สถานีทีวีบางช่องไปกล่าวด่า เพราะในกรรมการมีใครครับมีเจ้ากรมแผนที่ มีอธิบดีกรมสนธิสัญญา
อืม
อืม
ถ้าออกเขตทะเลก็มี
กรมอุทกศาสตร์
เจ้ากรมอุทกศาสตร์
ครับ
อืม
ใครนั่งเป็นหัวก็มั่วไม่ได้
อืม
คำตอบมันมีอย่างเดียว ใช่ไหมฮะแต่ว่าทางเทคนิควันนี้
โอเค
มันยุ่งตรงที่ว่า เอ๊ะ มันมีทั้งส่วนได้และมีทั้งส่วนเสีย
ครับ อืม
พูดเกินกว่านี้ก็รอดแหลบเดี๋ยวทัวร์ลง
โอเค
ครับเออ
พอนายกโดนทัวร์ลงไปแล้ว
โอเค
ใช่ไหมครับ
อ่าแต่แต่เนี่ยแหละ
โอเค
ใช่ไหมครับ
ฮะก็ท่ามกลางความ
แต่อยากฝากว่า
ครับ
ฝากฝากนิดเดียวว่า
ครับ
ถ้าตัดปัญหาการเมืองทิ้งเส้นเขตแดนเป็นเรื่องเทคนิค
ครับอืม
โอเค
แล้วจบดีที่สุดคือจบด้วยเรื่องเทคนิค
ครับ
เพราะเมื่อจบด้วยเรื่องเทคนิคไม่มีความเสียเปรียบได้เปรียบนะครับเพราะมันกลับไปสู่การปักปัน
ครับ
ครับ
วันนี้ผมล้อเล่นๆ ท่านทูตประสาทคือหัวหน้าคณะข้าหลวงปักปันใช้ภาษาเดิม แต่เป็นข้าหลวงปักปันที่วันนี้ท่านทูตประสาทยิงสัญญาณดาวเทียมได้
อืม
เปิดเรดาร์ได้ ในคณะข้าหลวงปักปันมีใครครับมีเจ้ากรมแผนที่ มีอธิบดีกรมสนธิสัญญาเหมือนกับคณะปักปันที่สยามเคยทำในยุคนั้นล่ะ
ครับ
ผมเชื่อเสมอว่าคณะปักปันสยามแม้ว่าจะเป็นยุคนั้น ก็ไม่ได้ด้อยความรู้เหมือนอย่างเคยถูกกล่าวหาตอนปีห้าหนึ่ง
ครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะเราจ้างนายทหารอังกฤษมาสอนวิชา
แผนที่
ย้อนกลับไปอ่านประวัติศาสตร์นะครับ
อืม
ในสมัยรัชกาลที่สี่เราสร้างจ้างนายทหารอังกฤษจากกองทัพบกอังกฤษที่อยู่อินเดียเนี่ย เข้ามาสอนวิชาที่เรียกวิชา survey นะครับใครที่ เรียนยุคปัจจุบันถ้าอยู่จุฬาเนี่ยจะเห็นพวกนักเรียนวิศวะมาตั้งกล้อง แถวสนามกลางจุฬาก็พวก survey ก็คือพวก เรียน ดูงานทาง อะไรครับเหมือนกับงานที่ทำแผนที่ แปลว่าสยามยุคนั้นในสมัยรัชกาลที่ห้าที่เริ่มปักปัน สยามไม่ได้ไร้องค์ความรู้ สยามไม่ได้ปล่อยให้ฝรั่งเศสปักปันฝ่ายเดียว เลิกเชื่อเถอะครับ อย่าคิดว่าเราไร้ปัญญาและไร้ความรู้ ปล่อยให้นายทหารฝรั่งเศสที่ชื่อพันโทแบนา เดิมเป็นยศพันตรีปอดแต่พอเป็นประธานคณะกรรมการผสมเนี่ยก็เลยเลื่อนยศเป็นพันโท เราก็มีคนฝั่งเรา เราไม่ได้ไร้ปัญญาไร้ความสามารถขนาดนั้น
โอเค
อาจจะมีบางจุดมีความคลาดเคลื่อนเพราะอะไรครับ ต้องคิด จากปักปันยุคในหลวงรัชกาลที่ห้ามาถึงปัจจุบัน สันปันน้ำเปลี่ยนไหม
อืม
อืม
ก็เปลี่ยนโดยเงื่อนไขทางภูมิศาสตร์
อืม ครับ
ใช่ไหมครับหรือแม่น้ำบางจุดก็เปลี่ยน หรือลำน้ำบางจุดมันอาจจะมีขยับซ้ายขยับขวาบ้าง มันก็มีปัญหาอย่างนี้แหละ ใครหลายคนเป็นคนต่างจังหวัดถามอะ แม่น้ำหลักบ้านเราเปลี่ยนบ้างไหม
อืม
จากยุครัชกาลที่ห้าถึงปัจจุบันนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอยากจะขออนุญาตใช้เวทีมติชนว่า ขอให้มีความ เป็นธรรมกับฝ่ายเทคนิค
โอเค
เปิดให้ฝ่ายเทคนิคทำงานเถอะครับแล้วเชื่ออย่างหนึ่ง ฝ่ายเทคนิคตั้งแต่ยุคข้าหลวงปักปัน วันนี้ ท่านทูตประสายก็เหมือนข้าหลวงปักปันยุคปัจจุบันล่ะ ไม่เคยทำร้ายประเทศไทยและทรยศด้วยการทำให้สยามเสียดินแดน
อืม
ผมว่าฉันใดฉันนั้นนะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ